ผมนายเรืองรวิทย์ พายุหะธำรงรัตน์ เป็นผู้อำนวยการสกสค. เป็น วันนี้เป็นงาน ที่กระทรวงศึกษาธิการได้ประชุมตกลงหารือกันว่า คนของกระทรวงศึกษาธิการของจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมใจร่วมมือกันจัดงานให้มีเอกลักษณ์ของเราคือจิบกาแฟและการศึกษาแล้วก็สิ่งที่ ต้องทำคือจับมือกันไว้และไปด้วยกันนี่คือ สิ่งที่เรายึดมั่นในการที่จัดงานครั้งนี้เป็นการพบปะเป็นการ พูดจาหารือกัน เป็นการนำเสนอ ในปัญหาอุปสรรคต่างๆยกย่องเชิดชูเกียรติในส่วนที่ดีของคุณครู ของส่วนการศึกษาไม่ว่าจะเป็น ของสกร.ไม่ว่าจะเป็นของเขต1เขต2มัธยม ภาค เอกชนท้องถิ่นทั้งหมดนะฮะของการศึกษาราชภัฏนะก็ได้มาร่วมกันในการจัดการ จิบกาแฟและการศึกษา จับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันของกระทรวงศึกษาของคนอุตรดิตถ์นะซึ่งอาจจะไม่มีที่ใด ที่กระทรวงศึกษาธิการนะจะแน่นแฟ้นเหมือนกับอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นนี่คือเอกลักษณ์ของเราที่ได้ดำเนินการครั้งนี้เป็นครั้งที่8นะจัดวันที่8วันนี้จะมีบูธอยู่103บูธ นะ เป็นสกรทั้ง จังหวัด สกรตำบล ทุกตำบลในจังหวัดอุตรดิตถ์ได้นำผลงานมา ดูแลกันมาช่วยในการจัดงาน ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านรองผู้ว่า ของจังหวัดอุตรดิตถ์เช่นกันที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานและท่านก็ได้เป็นประธานในการจิบกาแฟและการศึกษาทุกที่ไปทุกครั้งไปตั้งแต่ครั้งที่1ถึงครั้งที่8เนี่ยท่านก็ได้มาเป็นประธานทุกครั้งไม่ขาดหายนี่คือสิ่งที่อุตรดิตถ์ของเรานะเป็น หนึ่งในการทำงานและก็ท่านเองก็ได้รางวัลระดับประเทศเพิ่งได้ไป ในการทำงานภาครัฐที่เป็นผู้บริหารได้ นำพา ทุกภาคส่วนของจังหวัดได้พัฒนาจังหวัดเห็นภาพ ก่อเกิดสิ่งที่ดีๆก็ได้รับของ กระทรวงมหาดไทยในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะวันนี้เราก็จะได้ชื่นชมท่าน ยกย่องท่านด้วยเช่นกันครับ
ประสิทธิ์ พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน